สวัสดีครับเพื่อนๆ คือผมกินมะนาวลงไปครับผมแล้ว มันไม่มีรสชาติของความเปรี้ยวเลยครับ
ก็แต่
เพื่อนๆอาจจะไม่เชื่อ เดี๋ยวผมจะลองกินให้เพื่อนๆดูนะครับ
เฮ็ดเฮ็ดแต่
นี่เพื่อนๆดู เพื่อนๆไม่เชื่อผมจะกินให้เพื่อนๆดู
แต่มันมอง
เพื่อนดู ใครเห็นก็ต้องว่าเปรี้ยว แต่ผมกินเข้าไปแล้วมันไม่รู้สึกเปรี้ยวเพื่อนๆดูนะ ตากล้องดู เพื่อนๆดู ดูนะ อืม ไม่รู้สึกเปรี้ยวเลย แล้วของจริงด้วยนะเนี่ย เนี่ย จะเอาลูกใหม่ไหม ลูกใหม่ก็มีนะเนี่ย เพื่อนๆดู ยังไงล่ะทีนี้
อันนี้ฉัน หรือว่า
เอาอีกไหม เอาอีกไหม
เอาอีก
เอาอีกเดี๋ยวทำให้ดู ไม่รู้ว่าผมจะเป็นโควิดเพื่อนๆ เดี๋ยว อีกลูกหนึ่งเลย เอาอีกลูกเลยนะ มา ผมพูดจริงๆนะเพื่อนๆ มันไม่เปรี้ยวเลย มะนาวใครๆก็รู้ว่ามันเปรี้ยวนะเพื่อนๆ อันนี้กินเข้าไปแล้วไม่เปรี้ยวเลย ผมจะทำยังไงดีเพื่อนๆดู ตากล้องมาใกล้เลย ให้ตากล้องดูด้วย ตากล้องอย่าเข้ามาใกล้มากเกินไปนะ นะ อุ้ย มันไม่เปรี้ยวเลยเพื่อนๆ เอาแล้วไงบัดเนี่ย
น้ำไม่เปรี้ยวเลย
ดู
น้ำไม่
เอา เอาอย่างนี้นะเนี่ย ยัดเข้าไปเลย
ว้าว
เฮ้ย
ตัวเยอะ
มันไม่เปรี้ยวเลยเพื่อนๆ ดูสิ
ตัว
เอาแล้วไงมึงทีนี้
ตัว
เอาอีกไหมเนี่ย
เอา
เอาอีกไหมเนี่ย
เอา
ของจริงนะเพื่อนๆ
บีบลงไปเลยนะบีบลงไปเลย
ของจริงนะเพื่อนๆเนี่ย
แต่รถด้วยเป็นเพียงนี้
ดู เอาเลยไหม เอาทั้งลูกเลยไหมเนี่ย แล้วกัดโชว์เลยเอานะ
เอาเลย
ดูนะ นะ อืม มันไม่เปรี้ยวเพื่อนๆ
มาพี่มาพี่นะมาพี่เพื่อนเพื่อนมานี่
เอาไงทีนี้ดูสิ
เพื่อน
กูตาย มะนาวไม่เปรี้ยว เอาไงล่ะทีนี้เพื่อนๆดูสิ
เอาพ่อละแม่สิดา
พอแล้วเหรอ
เออมันสิเวิร์ดแล้วบักนาวนั่น
เอาพอก็พอผมคือ ผมกินเขาเรียกอะไรนะไอ้นางก่อน
มะม่วงหาวมะนาวห่อ
มะม่วงหาวมะนาวโหเข้าไปก่อนนะผมนี่เราค่อยตามด้วย กินมะนาวเข้าไปแล้วกินมะนาวเข้าไปแล้วมะนาวมันจะไม่เปรี้ยวนะครับผมมันจะออกหวานๆนะครับผมคือ ไอตัวมันมะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ายางนะครับผมมันจะไปเคลือบ ช่องปากของเราครับ ให้มันตอนนี้มันหมดลิ้นแล้ว <laughs> มันจะออกเปรี้ยวๆแล้วครับผมเนี่ย ให้เพื่อนๆนะผมกินตัวนี้ลงไปก่อนนะผมมะม่วงหาวมะนาวโหแล้วก็ตามด้วยมะนาวครับผมแล้วมันจะทำให้ <laughs> มันจะทำให้ครับผม มะนาวหวาน ถ้าไม่เชื่อก็ลองกินดูนะครับผมเนี่ย ไม่ใช่มาลิ้นไม่รับรสไม่ใช่อะไรนะครับผมคือผมกินในตัวนี้ครับผมเข้าไปก่อนนะผมเนี่ย เนี่ย
มาแม่แกะให้
ตอนนี้มันเริ่มมันเริ่มหมดลิ้นแล้วผมมันก็เริ่มเปรี้ยวแล้วผมเนี่ย เนี่ยลองดูนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากกินมะนาวไม่เปรี้ยวหรือกินมะนาวเข้าไปหวานก็ลองดูได้นะผมนี่ นี่เห็นไหมครับผมเนี่ย เสียดายครับผมไม่ไม่ไม่มีต้นไม่ได้เอาต้นมาครับผมเอาเอาแต่ลูกมันมาครับผมเนี่ย นี่ครับผมก็เรากินในตัวนี้เข้าไปนะครับผมเนี่ยทำให้ มันไม่เปรี้ยวนะครับผมคือผมไม่ได้เป็นอะไรนะครับผม <laughs> นี่นะครับผมเนี่ย นี่นะครับผมอันนี้ก็เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะกินแล้วไม่เปรี้ยวนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะผมลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับนี่ เป็นไง